สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีเปลี่ยน ชุดน้ำทิ้งอ่างล้างหน้านี่คือ เขาทำเองแล้วนะครับ มันแตก ปีนเกลียวหรือเปล่า เนี่ยท่านผู้ชม เกลียวมันแตกเลยลูกค้าทำเองนะสงสัยเขาบีบบีบแรงเกินไป อันนี้คือของใหม่ ที่เราซื้อมาเป็นทองเหลืองทั้งชุดนะครับท่านผู้ชม ยาวต้องตัดนะ แค่นี้เองนะ ชนได้
ชนแล้ว
ตัดหน่อย อันนี้ที่เราซื้อมามันท่อนยาวท่านผู้ชมเราจะต้องตัดออกโดยใช้ หินเจียตัดก็ได้หรือว่า คันเลื่อยก็ได้นะ เทียบดูก่อน นี่พอดีป่ะ อันนี้พอดี แต่ตอนนี้ต้องตัด ต้องตัดขนาดนี้ครับ มา เราจะตัดรอยปากกาเนี่ย นี่ครับตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลองใส่ นี่อะไร มีว่าเนี่ย ตัวเนี้ย
อยู่แถวๆนั้นแหละพี่
นี่ใส่เข้าไปสองอันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย มันล่างอันหนึ่งอันบนอันหนึ่ง แล้วก็แจกไปในพลาสติก นี่ แย่เข้าไป อย่าลืมฝา เวลาเรายาแนวปูนขาวเราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวบีบปูนขาวนะ แล้วก็ ที่สำคัญเลย โปรเกนยาง ใส่ทั้งตัวล่างและตัวบน เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้เลย เนี่ย นี่ก็ใส่ตัวนี้ นี่ มาลองเปิดน้ำดู เสร็จแล้วครับเหลือแต่ยาแนวปูนขาวตรงเนี้ย นี่เปิดน้ำมาแล้ว นี่เราก็ลองทดลองดู พอปิด ใช้ได้ครับมียาแนวปูนขาวก็จะอยู่แล้ว เสียงอะไร
ไปลองดู
ต่อไปก็เป็นแค่ยาแนวปูนเอารูเนี่ยก็จบ ต่อไปเป็นวิธีการ ยาแนวปูนขาว ท่อน้ำทิ้งที่อยู่ใต้ อ่างล้างหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับบ้านใครที่มีอาการน้ำรั่วตรงท่อน้ำทิ้งระหว่าง ท่อน้ำทิ้งมาจากอ่างล้างหน้ากับผนังปูนนะครับ ทำตามนี้เลยครับท่านผู้ชม
โอ้
เลี้ยวไปเลย
อืมเจอน้ำ ข้างในมีน้ำ
ฟองน้ำมาป่ะ
เอามา
เดี๋ยวนี่ แล้วก็ใช้ปูนขาวธรรมดานะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะ ผสมน้ำครับให้มันเหนียวเหนียว อย่าเลี้ยวเกินไปถ้าเลี้ยวเกินไปมันจะไม่จับตัวนะครับมันจะไหลตามน้ำ เสร็จยัง
เสร็จแล้วล้างมือ
พอเสร็จแล้วเราก็จะ ติดตามด้วยการ ใช้ฟองน้ำลูบๆให้มันสวยแล้วก็ เรียบ นี่ แล้วก็ทิ้งระยะเวลาการใช้น้ำ ประมาณสัก หก หกหรือเจ็ดชั่วโมง ก็ ใช้เยอะกว่านี้ก็ยิ่งดีครับท่านผู้ชม ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับการ ยาแนว ท่อน้ำทิ้งห้องน้ำ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการเปลี่ยนชุดน้ำทิ้ง ท่อชาร์ปใต้อ่างล้างหน้าครับ ที่มีอาการแตกและรั่วซึมครับท่านผู้ชมเนี่ย มันแตกมาเป็นเสียงๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ย ก็เกิดจากการใช้งานมานานครับมันก็เลยกรอบ เนี่ย ก็ทิ้งไปครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ